นี่ครับทุกคนคือก้อยของผมครับ ดูสีสัน
ใส่เลือดไหม
ใส่นิดนึงก็ได้อะใส่นิดนึง นี่ครับทุกคนที่ผมจะมากินวัยรุ่นก้อยครับทุกคน นี่ฮะทุกคนก้อยเป็นไงชัดไหมนี่ครับทุกคนก้อยครับทุกคน ลองดูฮะ แซ่บหลายครับทุกคนมันมีแบบความขมปากเป็ดทอดครับทุกคนอันเนี้ยคือแนะนำเลยเนี่ยคือปากเป็ดทอดกับเสือร้องไห้เนี่ยอร่อยมากอ่ะ เนี่ยเห็นปะ ชัดไหมเนี่ยครับคือเสือร้องไห้ครับที่ผมจะมากินวันนี้ก็คือแบบมันเป็นทีเด็ดของผมเลยวันเนี้ยก็คือ มันจะมีแบบความนุ่มแล้วแบบ
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
โอเคครับทุกคนผม Art Saturday นะครับทุกคนวันนี้กูจะไปทำอะไร กูทำบ้าทำบออะไรของกูวะเนี่ยวันนี้ครับถ้าใครเข้ามาแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนกดติดตามกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งกดแชร์กดแชร์นะครับทุกคน YouTube มันจะได้เปิดการมองเห็นของผมวันนี้ผมจะไปทำอะไรผมหิวข้าวครับทุกคนผมจะไปกินข้าวครับวันนี้ผมจะไปกินเสือร้องไห้ที่อร่อยที่สุด ในย่านสุขุมวิทก็คือร้านช้างน้อยครับแล้วผมก็จะไปกินก้อยด้วยครับทุกคนไปดูครับทุกคนหิวไม่พูดเยอะครับเจ็บคอครับพอเจ็บคอใช่ไหมก็นึกว่าเป็นโควิดครับทุกคนช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับทุกคนก็ ไปเจอกันครับที่ร้านช้างน้อย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ร้านช้างน้อยแล้วครับทุกคนผมจะมากินก้อยครับทุกคนหลังจากที่ผมได้กินไป EP ที่แล้วใช่ไหมครับทุกคนซอยจุแต่ EP นี้ผมจะมากินก้อยครับแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือเสือร้องไห้เสือร้องไห้ของเขาเนี่ยอร่อยมากครับอร่อยจริงๆวันนี้ผมจะทำให้ดูว่าเฮ้ยมันจะอร่อยสักแค่ไหนผมไม่ได้ทำนะผมมากินอย่างเดียวเข้าใจว่าจะมาสั่งก้อยกับเสือร้องไห้ครับทุกคนก็ปากเป็ดทอดครับอร่อยมากเลยนะอันนี้แบบจะบอกว่าแบบมาโปรโมทหรือเปล่านู่นนี่ไม่ใช่นะมันอร่อยจริงๆนะเสือร้องไห้เนี่ยผมชอบเสือร้องไห้แต่วันนี้ผมจะมาเป็นวัยรุ่นก้อยครับทุกคนกับเสือร้องไห้ที่อร่อยครับเดี๋ยวให้น้องชายทำให้ไงข้างหลังก็จะแบบเขากำลังเตรียมของกันอยู่นะครับทุกคนก็เราก็รออยู่แป๊บหนึ่งครับทุกคน เราทำภาพหน่อยจะได้ออกคลิปกับผมเหนื่อยไหมทำงานที่เนี่ย
ก็
เหนื่อยไหม
ทำงานต้องเหนื่อยนะ
เหนื่อยใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ต้องสู้ใช่ไหมแต่ถ้ามีอะไรที่แบบกึบๆหน่อยก็จะมีแรงใช่ไหม
หาเงินไปซื้อความสุขนาวาพูดดิ
ฮะ หาเงินไปซื้อความสุข พี่ชื่ออะไรนะ
นาวา
พี่นาวาครับทุกคนถ้าใครมาที่ร้านช้างน้อยก็จะเห็นพี่นาวานะครับ
พี่มิกกี้ พี่มิกกี้
พี่นิกกี้เหรอ
มิก
อ๋อมิกกี้
พี่มิกกี้
อ๋อมิกกี้
คนดังคนหนึ่ง
คนดังโอเคครับ พี่นาวานี่ครับเยี่ยมเดี๋ยวผมจะตัดให้พี่หล่อๆเลยเอาโอเคป่ะ โอเคครับทุกคนที่ผมสั่งใช่ไหมครับก็คือเนี่ยต่อไปครับทุกคนปากเป็ดทอดครับตรงนี้ใช่ไหมที่เราทอดปากเป็ดทอดเนี่ยครับทุกคนตรงนี้นะนี่ ผมจะมาดูปากเป็ดทอดครับแต่อร่อยนะ
ถ่ายตรงกระทะดีกว่า
มันจะกรอบๆนี่คือปากเป็ดทอดนะครับ ให้น้องนิวทำให้ นี่ครับทุกคนน้องนิวสุดหล่อครับที่ทอดปากเป็ดทอดให้กินครับ โสดป่ะ <laughs> ไม่โสดเหรอ
โสดอยู่
โสดอยู่ใช่ไหม จริงเปล่าจริงเปล่า นี่เริ่มเหลืองละ นี่ น่ากินมาก นี่ ตอนนี้เราก็จะแบบมาสั่งแบบเสือร้องไห้เลยครับทุกคนก็ มันเป็นแบบเมนูที่แบบอร่อยมากอ่ะถ้าใครมาใช่ไหมครับทุกคนผมแนะนำนะให้สั่งเสือร้องไห้นะเพราะว่ามันรู้สึกว่าพอพี่กินเข้าไปอ่ะวันนั้นอ่ะช้างทำให้พี่วันที่พี่สั่งครับมันจะออกรสชาติแบบเผ็ดแล้วก็แบบมีข้าวคั่วอยู่ด้วยใช่ป่ะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มมันก็ได้กินกับข้าวเหนียวมันก็อร่อยครับทุกคน นั่นแหละโอ้ยกล้องไม่โฟกัสอีกนี่ครับทุกคนนี่คือเสือร้องไห้ครับนี่ที่ผมสั่งนี่ครับ มันจะมีแบบ เนี่ยใส่พริกป่นแล้วข้าวคั่วใช่ไหม แล้วก็จะมีเสือนะ ปกติพี่กินแต่แบบเสือร้องไห้ที่แบบว่าย่างแล้วแบบแล้วก็แบบเอามาจิ้มจิ้มอย่างเดียวอ่ะนี่ครับทุกคน ดูหน้าตามฮะ อันนี้ก็เป็นเสือร้องไห้ครับทุกคนนี่ของผม เสือร้องไห้
บ่มี
นี่ครับทุกคนคือเสือร้องไห้ที่ผมสั่งนะครับทุกคน ดูดิ โคตรน่ากินเลยครับทุกคนเนี่ย ต่อไปเมนูผมครับทุกคนก็คือจะเป็นก้อยครับคือเนี่ยครับวัยรุ่นก้อยครับเราจะมากินก้อยนะครับทุกคนก็วันนี้ผมตั้งใจจะมากินก้อยไงเอาแซ่บๆเลยนะช้างก้อยเอาเผ็ดๆนี่ฮะน้องช้างทำก้อยครับเฮ้ยวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนี่
เอาแต่
Happy Birthday นะ แต่วันเกิดอยากได้อะไรอะของขวัญนะของเงินนะ
แลมโบ
อยากได้สาวเหมือนกัน เหมือนกันเอาง่ายๆนะ14 กุมภาพันธ์นี่พี่ไปห้างใช่ไหมเดินเขาแบบเห็นจับมือกันโน่นนั่นนี่กันอิจฉาเขาโคตรอิจฉาเลยอ่ะ
อยาก อยากกระโดดเตะ
เอาง่ายๆอย่างนี้ครับทุกคนคือก้อยของผมครับ ดูสีสัน โคตรน่ากินนะครับทุกคน
ใส่เลือดใส่เลือดไหม
ใส่นิดนึงก็ได้อะใส่นิดนึง เดี๋ยวอันนี้มันเป็นเนื้ออะไรอ่ะ
อืมเป็นเนื้อแบบเนื้อโหนกมันจะแบบมีมันนิดนึง
เนี่ย อ๋อมันจะมีความมันนิดนึง
แต่ว่า
อ๋อมันจะพอดีกรึบๆใช่ไหมนี่ครับทุกคน
ใส่
ผมจะใส่เองเลยนะครับทุกคนวันนี้ผมเป็นเชฟเองครับ นี่ฮะ ใส่ลงไปเห็นไหม นี่อ่ะ ทำเองเลยกูวันนี้กินเองด้วยอร่อย นี่ครับทุกคนเมนูที่ผมจะกินวันนี้คือนี่ครับปากเป็ดทอดดูดิทุกคน โคตรน่ากินอ่ะแล้วก็มีลาบหมูครับทุกคนแล้วก็มีก้อยครับนี่ครับ ผมจะมากินก้อยอันนี้ครับทุกคนน่ากินป่ะ แล้วก็มีแบบ อูเพียครับทุกคนแล้วก็นี่ครับที่เด็ดของผมคือเสือร้องไห้ครับทุกคนโคตรน่ากินครับทุกคนถ้าใครอยากมากินนะครับทุกคนก็มาสุขุมวิทซอย23ได้เลยครับทุกคนโอเค โอเคครับทุกคนเมนูที่ผมอยากจะแนะนำมากที่สุดคือนี่ครับทุกคนเนี่ยเห็นปะ ชัดไหมเนี่ยครับคือเสือร้องไห้ครับที่ผมจะมากินวันนี้ก็คือแบบมันเป็นทีเด็ดของผมเลยวันนี้ก็คือ มันจะมีแบบความนุ่มแล้วแบบช้างเนี่ยเขาใส่แบบพริกป่นไงครับทุกคนแล้วก็ใส่ข้าวคั่วใช่ไหมช้าง นั่นแหละครับแล้วที่เหลือใส่สูตรอะไรผมไม่บอกนะมันเป็นสูตรทางร้านเขาผมไม่รู้เหมือนกัน ลองมาครับ อร่อยมากทุกคนมันมีความเผ็ดมันมีความหวานความมันของเนื้อครับทุกคนนี่ครับทุกคนที่ผมจะมากินวัยรุ่นก้อยครับทุกคน นี่ฮะทุกคนก้อยเป็นไงชัดไหมนี่ครับทุกคนก้อยครับทุกคน ลองดูฮะ แซ่บหลายครับทุกคนมันมีแบบความขมมันอ่ะอร่อยอ่ะก้อยต่อไปครับทุกคนเมนูนี้ครับคือนี่ครับทุกคนปากเป็ดทอดครับทุกคนอันเนี้ยคือแนะนำเลยเนี่ยคือปากเป็ดทอดกับเสือร้องไห้เนี่ยอร่อยมากอ่ะ เนี่ย มันจะมีความแบบกรอบแล้วแบบหวานแล้วก็ออกมันๆอร่อยครับทุกคนผมพูดไม่ถูกนะผมอาจจะพูดรสชาติไม่เต็มที่นะแต่ว่าผมว่าอร่อยครับทุกคนลองมากินดูครับช้างน้อยสุขุมวิทซอย23ครับทุกคนจะหาว่าเอ้ยน้องให้มารีวิวหรือเปล่าไม่ใช่นะคือผมเต็มใจแล้วอร่อยจริงๆผมถึงมาครับทุกคน อร่อยจริงๆนะลาบหมูครับทุกคนนี่ครับน้องช้างนำมาให้ลาบหมูครับลองดูครับ ลาบหมูก็จะมีความเปรี้ยว มีนิด ความเผ็ด อร่อยครับทุกคนแล้วเมนูที่ผมสั่งไปเมื่อกี้เนี่ยอันนี้คืออู่เพี้ยครับทุกคนนี่ครับเพราะว่าวันนั้นน้องช้างทำให้ผมกินแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยติดใจก็เลยจะลองครับทุกคนอู่เพี้ยครับ อู่เพี้ยมันจะมีความขมนะ ออกขมๆนิดนึงถ้าใครอยากกินนะครับทุกคนมาเลยครับช้างน้อยที่ผมแนะนำคือนี่ครับปากเป็ดทอดกับนี่ครับเสือร้องไห้นี่มาเลยครับทุกคนไปครับทุกคนเราจะไปกินกันเลยครับนี่ครับขออนุญาตใช้มือครับทุกคนนี่ฮะคือซอยจุของผมนะฮะวัยรุ่นซอยจุครับ โคตรฟินครับทุกคน อร่อย แล้วนี่คือเสือร้องไห้ครับทุกคนที่ผมจะนำเสนอทุกคนมากมันน่ากินมากแล้วมันอร่อยมากครับทุกคนเนี่ยจิ้มไปด้วยครับกล้องไม่โฟกัสเฮ้ย เสียงก็ดังครับทุกคนนี่ฮะโฟกัสนี่นี่ฮะ เสือร้องไห้ อร่อยมากเสือร้องไห้ นี่คือ นี่ครับทุกคนปากเป็ดทอดเห็นทุกคนเห็นเหมือนผมไหมน่ากินไหมดื้อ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 โอ้โหโคตรน่ากินมากครับทุกคนก็ กรอบอร่อยนี่ครับทุกคนปากเป็ดทอดครับเหลืองๆครับ ไปฮะ ฟินๆครับทุกคน ซอยจูฮะวัยรุ่นซอยจูฮะ นี่ฮะวัยรุ่นซอยจุ กระเทียมฮะ เสือร้องไห้นี่คือสิ่งที่ผมชอบมากเลยทุกคนนี่ฮะทุกคนคือเสือร้องไห้ครับเอาเป้งๆไปเลยเอาเต็มปากเต็มคำไปเลย นะ โคตรฟินครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็จะไปกันต่อครับทุกคนกินจนมืดครับทุกคนผมได้กินประมาณสัก6 โมงเย็นครับนี่ครับกินก้อยครับทุกคนขออย่าใช้มือนะครับทุกคนใครอย่าดราม่านะ นะฮะ ก็ฟินครับทุกคนเดี๋ยวร้องไห้ที่ผมบอก นี่เป็นน้ำจิ้ม นะครับซัดไปเลยครับ หิวจัด เนี่ย อร่อยอันเนี้ยกินยังไงก็อร่อยครับทุกคนไม่ได้อวยนะอร่อยจริงผมหนึ่งมากินชอบมากเสือร้องไห้แล้วก็ปากเป็ดทอดอย่างที่บอกครับวัยรุ่นซอยจุครับ อันนี้น่าจะเป็นมุมประจำนะถ้ามากินวัยรุ่นซอยจุครับทุกคนแต่อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเด็กๆน้องๆหนูๆมาเห็นอย่าเพิ่งกินนะโตขึ้นมาก่อนค่อยว่ากัน
แล้วเพิ่งกินนะพี่กินเอง
มันดิบนี่ฮะซอยจุฮะแซ่บๆนี่ฮะซอยจุฮะทุกคนแซ่บๆมาฮะ
อืม
โคตรฟินโอเคครับทุกคนผมก็ได้กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนก็ที่น้องช้างมาเนี่ยทำอาหารมันเนี่ยอร่อยมากครับทุกคนก็สิ่งที่ผมชอบครับก็คือ เสือร้องไห้ครับซอยจุแล้วก็ปากเป็ดทอดครับอร่อยมากครับทุกคนถ้าใครอยากมากินครับก็สุขุมวิทซอย23ครับร้านช้างน้อยครับทุกคนและแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้องช้างนะครับวันที่16ครับทุกคนวันหวยออกครับแต่หวยไม่ออกครับหวยออกวันที่17นะครับทุกคนวันนี้ก็ ขออวยพรก็ขอให้น้องช้างก็เจริญรุ่งเรืองครับขอให้ร้านขายดีๆครับแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับขอให้ได้รถอย่างที่หวังไว้แล้วก็ขอให้มีแฟนเร็วๆครับทุกคนก็ช่วยมากินร้านช้างน้อยหน่อยนะครับก็มาสนับสนุนน้องเขาหน่อยเพราะว่าร้านนี้ก็อย่างที่บอกนะเปิดมาประมาณสัก30 ปีแล้วเนาะ
อยากได้เด็กเสิร์ฟผู้หญิง
<laughs> นี่บอกว่าอยากได้เด็กเสิร์ฟผู้หญิงครับทุกคนถ้าเด็กเสิร์ฟผู้หญิงใครอยากมาสมัครก็มาสมัครงานได้นะครับทุกคนก็
ไม่เกิน18 ปี
<laughs> นั่นแหละครับทุกคนก็ ขอให้มีความสุขนะในวันเกิดนะขอให้ช้างน้อยแบบขายรวยๆเลยอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ขอให้ได้แฟนขอให้ได้รถอย่างที่ตัวเองหวังไว้นะ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนติดตามกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกัน EP หน้าครับ